สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับวันนี้นะครับท่านกำลัง ติดตามรับฟังรายการเซียมจือลือทั่วไทยไปทั่วโลกครับ เราได้ทำโครงการ นี้ขึ้นมานะครับไปสัมภาษณ์คนเจ็บคนป่วยคนที่เขามีปัญหาสุขภาพ ทั่วฟ้าเมืองไทยครับนำมาออกในรายการเซียมจือลือทั่วไทยไปทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาเรามีโอกาสไปสัมภาษณ์คนเจ็บคนป่วยคนที่เขามีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์เบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตหลายต่อหลายคนมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้ครับแต่สำหรับวันนี้ครับเราโชคดีมากๆเลยนะครับเรารู้จักบุคคลท่านหนึ่งครับถือว่าบุคคลท่านนี้เป็นแขก วี ไอ พี ของเราเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าประวัติการทำงานของท่านนะครับ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกินๆเลยนะครับก็คือเคยทำงานที่ ตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียหลายปีนะครับก็คือประสบความสำเร็จแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยปัจจุบันนี้ ทำจอยเวนเจอร์นะครับกับบริษัท ปิโตรแก๊สที่ประเทศกาตาร์นะครับเป็นคนหนึ่งครับอยู่ในวงการ เขาเรียกว่าวงการนักธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นผอ.คลื่นนะครับอยู่ที่สถานีวิทยุนะครับคลื่น เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นนทบุรีนะครับหลังจากนั้นท่านมีปัญหาสุขภาพก็เลยเขียนหนังสือมาที่บริษัทนะครับเพื่อทำรายการโครงการเซียมจือลือทั่วไทยไปทั่วโลกนะครับลงประวัติของท่านในหนังสือ เติมเต็มคุณค่า แห่งชีวิตนะครับกับบริษัท Love Network เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาครับวันนี้เรามาพบกับบุคคลถือว่าเป็นแขก วี ไอ พี ที่เรารู้จักกันในนามของ อาจารย์วีระโคตลุหรือหลายๆหลายๆท่านเรียกว่าลุงแว่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ท่านธนุชน หงทองประธานของบริษัทเลิฟเน็ตเวิร์กของเรานะครับ ซึ่ง ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ ในช่วงก่อนที่ ผมไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะได้รับสิ่งต่างๆหรือว่าเคมีอะไรมานะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทางตะวันออกกลางนะครับก็คือมีแต่ฝุ่นนะครับผมอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียประมาณสิบเก้าปีนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เดินทางไปไปมามา
ป๋าครับวันนี้ขออนุญาตถามนิดหนึ่งก็คือ
ครับผม ครับ
เอ่อไม่ทราบว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ป๋าเป็นโรคอะไรจริงๆแล้วเนี่ยครับที่ตามรายงานบอกว่ามีโรคประจำตัวคือหน้ามืด
หน้ามืด
มือสั่น
ครับ
แล้วเป็นไข้อยู่บ่อยๆ
ครับผม
ครับนี่นี่นี่คือนี่คืออาการของของลุงแว่นที่เป็นอยู่
ครับผม
นะครับ
ครับ
เป็นอย่างนี้มาหลายปีเนื่องจากเราไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเพราะซาอุดิอาระเบียมันจะมีเรื่องของมันฝุ่น
น้ำมันครับผม
มันจะมีน้ำมัน
ครับ
แล้วเราหลังจากที่เรา สูดดมเข้าไปทำให้เรามีปัญหาสุขภาพมันเรื้อรังมาตลอด
ครับ
นะครับหลังจากที่ดื่มสมุนไพรเซียมจือเข้าไปแล้วก็เกิดมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะมีการ ดื่มเยอะไปหน่อย
ครับ
มันมีการกระทุ้งโรคนะครับขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับตอนนี้คือผมถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขามีปัญหาสุขภาพเวลาดื่มสมุนไพร
ครับผม ครับ ครับผม
คือในการดื่มสมุนไพรนะครับดื่มไป ประมาณสามวันถึงเจ็ดวันนะครับ
ครับ
มันจะมีการปรับสภาพ
ครับผม
นะครับถ้าแพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่ามีการปรับสภาพ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นแพทย์แผนโบราณก็เรียกว่ามีการกระทุ้งโรค
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในร่างกายของอะไรต่างๆในร่างกายของคนเรานะครับ
ครับ
ถ้ามันมีสิ่งอะไรที่แปลกปลอมอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกไขมันหินปูนหรือสารพิษสารเคมีเพราะบางบางท่านเนี่ยคือไปฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ ครับผม
บางท่านก็คือ ทานยาปฏิชีวนะมากจนเกินไปครับแล้วบางท่านก็จะมีอาการมันก็จะระเบิดออกมา
ครับผม ครับ
มันจะออกมาเป็นตุ่มเป็นผื่นคันเลยนะครับนั่นนั่นแหละนั่นคืออาการของลุงแว่นก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานไปเรื่อยนะครับหลังจากทานไปเรื่อยแล้วร่างกายเราปรับสภาพแล้วนะครับเขาก็จะไปลักษณะไปสร้างเซลล์ใหม่
แมนครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ไปสร้างกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อไปไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพวกตับไตหัวใจปอดม้ามสมองนะครับร่างกายของลุงแว่นก็เลย
ครับผม ครับผม ครับผม
หายเป็นปกติ
ครับผม
แล้วก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะเออโทษทีไปไปที่ไหนมาที่ไหนไม่มีการเหนื่อยเพลียเลย
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือครับ
แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ก่อนที่ผมยังไม่ทานนะครับ
ครับ
ขอบอกอีกนิดหนึ่ง ผมนี้เขาบอกว่าเป็นโรคเกา
ครับ
แต่กูลผมไม่มีครับโรคเกา เพราะว่าผมไม่ชอบกินไก่
ฮะ
<laughs> ครับผมผมชอบกินปลาครับผม
ครับ
เออไม่ไม่มีแต่ทำไมมันมันถึงได้ปวดปวดตามขาตามแข้งตามนี่ทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ไปหาหมอครับท่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
ผมไม่ได้หาอยู่นี่ผมหาอยู่ที่กาตาร์
ครับผม
อ่าเมื่อประมาณสามสองปีที่แล้วนะครับเขาว่าไงหรือเปล่าครับท่าน
ครับ
เขาบอกว่านี่ระบบการ เลือดในร่างกายของผมที่นู้นเขาเรียกว่าดำ
ครับ
เขาบอกว่าการหมุนเวียนของร่างกายนี้ไม่ปกติ เหมือนกับว่าอ่า
อืม
ผมมีพุงหน่อยๆครับท่าน
ครับ
แล้วเวลาเขาบอกว่าเขาเปรียบให้ผมฟังจากเท็จจริงผมอะไรไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าเส้นเลือดเหมือนกับเส้นผม
ครับ
ข้างในในเส้นผมของเรานี่มีรูอยู่ข้างในประมาณทั้งหมดนะเจ็ดรูอยู่แค่เส้นผมเราเล็กไหมครับ
ครับเล็กมากเล็กมาก
เล็กมากไหม ในเส้นผมนี่มีเจ็ดรูอยู่ข้างในนะ ทีนี้ในเจ็ดผมเจ็ดรูนี่มันก็จะมีวิ่งขึ้นมาข้างบน
ครับ
ตอบรับจากบั้นเอวของเราข้างล่างเนี่ย
ครับ
เขาเรียกหมวกไตละมั้งครับนะ
ครับ
ข้างล่างพอนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ส่งเลือดขึ้นมาสมองเราเลี้ยงไม่ทันนะครับท่านนะ
ครับ
หนึ่ง คุณหมอบอกว่าตอนนี้ผมเป็นโรคหัวใจอ่อนๆตอนนั้นนะครับที่ผมไปที่ตรวจอยู่ที่นู่นนะครับ
อืม ครับ
ผมกลัวว่าประเทศไทยของเราจะโกหกผม
ครับ
ว่าผมก็ไปตรวจแล้วล่ะครับท่านที่เปาโล
ครับ
อ่าท่านพี่ชาญพาไป
ครับ
ผมไปตรวจเขาก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจอ่อนๆผมก็ไปตรวจซ้ำที่นู่นก็เป็นหัวใจอ่อนๆเหมือนกัน
อืม ครับ
ที่อาการที่เกิดขึ้นกับผมนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับอยู่ทางบ้าน
ครับ ที่หน้ามืดบ่อย
ฟังดีๆนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการที่เราจะ อ่าเป็นโรคหัวใจ หนึ่ง น้ำตานี้ ไหลออกมานิดๆสองมือสั่นอาการของผมเลยครับ
ๆครับ
สองมือสั่นพอสั่นเสร็จจะมีการมึนหัว แล้วก็เวลาเราเดินปั๊บปั๊บปั๊บจะเสียวตรงนี้
ครับ
ที่ไหนได้ผมกำลังจะเป็นโรคหัวใจ
อืม
ที่ขาดเลือดมาเลือดที่ว่าเมื่อกี้ขึ้นมา
ครับ
ผมได้เสียมจือนี่ครับท่าน
ครับ
เดิมเข้าไป ตอนนี้ผมไปที่โรงพยาบาลเปาโล ถามท่านแล้วโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่ลูกสาวทำงานอยู่ บอกว่าเดี๋ยวให้ป๋าค่อยตรวจเช็คดูหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ผมครับไปตรวจครับตอนนี้ขอโทษทีนะครับ โรคที่ผมว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อกี้
ครับ
ที่บอกมาเมื่อกี้น่ะอาการที่มึน
มึน
ครับผม
หน้ามืด
หน้ามืด
เป็นไข้
มือสั่น
มือสั่น
หายเป็นปลิดทิ้งครับ
ยี่กี่ขวดครับป๋าครับ
ผมกินไปสี่ขวด
ทั้งหมดสี่ขวดร่างกายเราฟื้นฟูดีขึ้นเลย
สี่ขวด ฟื้นฟูขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ต้องกินไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เฉพาะสี่ขวดอย่างเดียวก็คิดว่าตอนนี้
ครับ ครับ
ขอโทษทีนะครับเวลาแต่ก่อนผมขับรถผมจะซิ่งมากๆเพราะว่าผมใช้รถสปอร์ตอยู่ผมจะขับอย่างไวๆเลย แล้วก่อนต่อจากนั้นมาที่ผมเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เกลือเราดีๆครับเรือเกลือ
อืม
ครับผมผมไปที่บ้านไปที่โคราชอย่างเงี้ย เขาวิ่งกันสามชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าผมไปแต่ก่อนสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงกว่าผมไปวิ่งโคราชท่านเชื่อป่ะผมไปผมไปโคราชกี่โมงครับผมไปสี่โมงเช้าสี่โมงเย็นผมถึง
โอ้
บ้าหรือเปล่าครับ
ครับ
มันเป็นอาการที่แบบคล้ายๆว่ากลัวครับท่าน
โอ
อาการกลัว
้ อืม
กลัวขึ้นมาอย่างมากๆเลย
อืม
ปอดแหก
ครับ
กลัวแต่เดี๋ยวนี้ข้อทีนะครับ
ถึงไหนถึงกัน
ผม ผมซิ่งมาแล้วครับ
ครับ
ครับผมผมผมขี่แล้วซิ่งเลยผมไม่ต้อง
ครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกหน้ามืดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นไข้ไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
ถามจริงๆเนี่ยหกสิบหกเนี่ยเตะปิ๊บเนี่ยไหวไหม
ผมเคยบอกท่านนะผมบอกว่า
ครับ
เปรียบอุปมาอุปไมย
ครับ
อายุแปดสิบพี่น้องเอ๋ย
ครับ
แปดสิบนะ
ครับ
ขำแล้วครับท่านเออแปดสิบ
ครับ
มีเมียสี่
ครับ
สู้ยิบ
อ่า
สาวสาวสั่นหัวต้องขอตัวพักฟื้น
ครับ
แม่ไม้ชุ่มชื่นถึงเวลาต้องมา
ครับ
จึงทำบุญแก่ผู้ชรา
ครับ
ถ้าไม่สมเจตนานะรับเงินที่คุณจ่ายมานั้นคืนไปเลยครับท่าน
คืนไป โอ้
นี่ผมถึงขนาดให้ฉายาเซียมจือเนี่ยว่าพลังเหนือพลัง
ครับท่าน
ครับผม
ผู้ชมท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตาม รับชมรายการเซียมจือลือทั่วไทยอยู่ในขณะนี้นี่คืออาจารย์วีระโคตลุ
ครับผม
หรือหลายท่านบอกเรียกว่าลุงแว่นหรือว่าป๋าแว่นที่เรารู้คุ้นเคยกัน
ครับผม
บุคคลท่านนี้นะครับ ต้องยอมรับว่ากว่าที่จะมาเปิดใจไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ครับ
ไม่ได้เปิดใจที่ไหนครับ
ครับผม
หลังจากที่ดื่มสินค้าแล้วดียังไม่มั่นใจนะครับสองขวดสามขวดเพราะขวดที่สี่แล้วร่างกายดีขึ้นแล้วก็เลยทำหนังสือมาที่บริษัทอยากจะให้ทางบริษัทเข้ามาสัมภาษณ์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขามีปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้น
ครับ
นะครับต้องกราบขอบพระคุณป๋าแว่นมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับทางบริษัทเลิฟเน็ตเวิร์กแล้วก็ทาง
ครับผม ครับผม และ
เซียมจือลือทั่วไทยครับ
แล้วก็ขอขอนิดหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับ
ในฐานะที่ผม ลุงแว่นนอกจากทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจอย่างนี้นะครับท่าน
ครับ
ผมเป็นนักแต่งแต่งนิยายเขียนนิยาย
อ๋อ ครับ
ครับผมแต่งเพลงเป็นโปรดิวเซอร์ให้อาสยาม
ครับ
ครับผมก็มีบางส่วนส่วน หัวผมทื่อครับ ต่อแต่ก่อนหัวผมดีมากแล้วก็นั่นก็กลับมาที่ในช่วงที่ผมเป็นเป็นนี่แหละครับที่ว่าโรคร้ายสุขภาพเนี่ยครับขอโทษทีนะครับยิ้มยังไม่อยากยิ้มเลย
ครับมีปัญหาสุขภาพ
จะมีเรื่องครับผมแต่ก่อนผมชอบกินมะขามมากมะขามบ่ายข้าวอะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผมชอบมากๆเลย ในช่วงที่เราเป็นนี้ขอโทษทีนะครับ
อืม
เหมือนกับมันย้อนยุคย้อนกลับมะม่วงที่เคยชอบที่สุด ข้าวเหนียวที่แม่เคยกี่ให้กินสมัย
ครับ
เด็กๆผมเกลียด
อืม
ไม่อยากกินครับท่านเพราะอะไรเปล่ามันคล้ายๆว่า
อืม สมองมันกลับ
สมองมันกลับแล้วเขาเราจะเอากลับไปสู่ที่เดิมแล้ว
ครับ อ๋อหมายความว่าจะตายแล้ว
ก็คือ ลงหลุม
โอ
ครับผม้
นี่คืออาการที่เป็นอยู่
เนื่องจากอาการเป็นอยู่แต่ขอโทษทีนะครับตอนทุกวันนี้นะครับผมเนี่ย
ครับ ครับ
ดื่มนี่เข้าไป
ครับ
กลับมาเหมือนเดิมครับท่าน
โอ
กลับมาเป็นวัยรุ่นเหมือนเดิมเลยทั้งทั้งที่ตอนนี้หกสิบละ
้ ครับ รายการเซียมจือลือทั่วไทยนะครับก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ครับว่าหากท่านใดมีปัญหาสุขภาพ ท่านกำลังเดินเข้าออกหรือหากท่านมีปัญหาอย่างป๋าวีระโคตลุของเรานะครับลองลองเปิดใจดูครับกับสมุนไพรเซียมจือสมุนไพรเซียมจือนะครับประกอบด้วยสมุนไพรจีนเจ็ดสิบแปดชนิดรวมอยู่ในขวดเดียวกันผลิตโดยคุณหมอสถาพรตันติพงศ์พิพัฒน์ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมแพทย์แผนจีนแห่งประเทศไทยปลอดสารพิษปลอดสารหนูปลอดสารสเตียรอยด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยเพราะเราได้รับการจดทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านนอกจากนั้นยังไม่พอครับเรายังมีตราฮาลาล
ครับผม
ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
สำหรับสำหรับพวกที่มุสลิมดื่มนะครับ
มุสลิม ครับสำหรับมุสลิมดื่มนะครับ
ท่านบอกนิดหนึ่งนะขอฝากนิดเดียวว่า
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังประสานงานอยู่กับ ลูกชายประธานโอลิมปิกที่กาตาร์นะครับดรมาลิก
ครับ
ครับผมที่กัปปิโตเกตจะนำเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ส่งให้ไปเป็นตัวอย่างแล้วครับ
ครับแล้วก็ทานแล้วด้วย
กำลัง test ผลทานแล้วครับ
ครับบอกว่า
ให้ดูได้เลย
ดีมากๆเลย
ดีมากๆครับส่วน
ครับนี่คือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะเอานำเงินจากกาตาร์เข้ามาประเทศไทย
ครับผม ครับผม
ครับเป็นสิ่งที่ดีครับครับโอกาสหน้ามีโอกาสได้มีโอกาสสัมภาษณ์ป๋าอีกครั้งหนึ่งผมเชิญป๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมีความสุขครับอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านทุกท่าน